สวัสดีครับเราก็มาต่อกันใน เ เรื่องตัวยาอันตรายในตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองครั้งที่แล้วอาจารย์ก็มาต่อถึงมาพูดกันเรื่อง ต้นตะตุ่มซึ่งจะมียางตะตุ่มนะครับ ก็เป็นยางที่ของต้นตะตุ่มซึ่งอยู่ตามชายทะเลนั่นเอง นะครับอันนี้ก็มีฤทธิ์แรงในทางถ่ายเหมือนกัน นะถ้าโจทย์ถามว่ายางตะตุ่มมีฤทธิ์แรงทางด้านใดก็คือฤทธิ์แรงในทางถ่ายคือคือถ่ายมากทำให้หมดกำลังได้แล้วก็ถึงตายแต่ประโยชน์ในทางยาไทยนั้นก็ไว้สำหรับถ่ายพยาธิถ่ายโลหิตถ่ายเสมหะถ่ายอุจจาระธาตุนะครับพูดถึงเรื่องตะตุ่มนี้ก็มีเรื่องเอ่อเราคงเคยได้ยินคนที่ไปกินหอยนะครับหอยแมงภู่ นะฮะที่บางทีไปเกาะอยู่บนต้นตะตุ่มเสร็จแล้วกินแล้วก็ท้องเสียอย่างแรงนั่นก็เพราะว่าบางทีคน ชาวบ้านเข้าใจผิดไปตัดต้นตะตุ่มมาปักแล้วก็ให้หอยไปเกาะ นี้เมื่อหอยไปเกาะแล้วก็จะไปดูดซับเอาเอายางของต้นตะตุ่มไว้นะพอใครไปกินเข้าก็ท้องเสียหรือแม้แต่กิ่งไม้หรือเป็นถ่านของตะตุ่มขณะที่เอาไป ไปหุงข้าวนะหรือไปทำอาหารควันที่ได้จากต้นยางต้นตะตุ่มนั้นลงไปในข้าวหรืออาหารนั้นก็เวลาคนไปกินแล้วก็ถ่ายอย่างแรงเหมือนกันซึ่งจะเห็นว่ามีอันตรายมากนะครับเราคงต้อง ต้องสังเกตด้วย นะน้ำยางจากต้นตะตุ่มนั้น นะส่วนที่เป็นพิษก็คือน้ำยางสีขาวนะครับตัวนี้ก็มีสารกลุ่มที่เรียกว่าไดเทอร์ปีนเอสเตอร์ นะถ้ากินมากก็จะทำให้ท้องร่วงอย่างรุนแรง และถ้ามันเข้าตาแล้วก็ทำให้ตาบอดได้ แม้แต่ควันนะฮะควันไฟของจากการเผาไหม้จากต้นตะตุ่มหรือกิ่งไม้ นะฮะถ้าเข้าตาก็จะเจ็บตาและอาจทำให้ตาบอดได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องควรระมัดระวังนะครับ หรือหอยปูที่ไปเกาะอยู่ที่ต้นตะตุ่มถ้านำมารับประทานก็จะทำให้เกิดอาการเป็นพิษท้องเสียอย่างรุนแรงได้นะทั้งอาเจียนทั้งท้องเสียอันนี้ก็เป็นลักษณะของต้นตะตุ่มที่เราถ่ายภาพมองไกลๆนะฮะอันนี้จะอยู่ตามชายทะเล นะครับ ต่อไปเป็นต้นสลัดไดนะส่วนที่เป็น ยาอันตรายก็คือยางสลัดไดนั่นเอง นะยางสลัดไดนั้นก็มีฤทธิ์ในทางถ่ายเช่นกัน นะกินมากก็จะทำให้หมดกำลังเพราะว่าจะต้อง มันจะถ่ายมากจนเสียน้ำเสียเกลือแร่ ประโยชน์ก็เช่นเดียวกันถ่ายพยาธิถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายอุจจาระธาตุถ่ายพิษตานสางคำว่าถ่ายพิษตานสางก็คือเด็กเนี่ยเราเชื่อว่าเอ่อเอ่อพยาธิตานสางหรือพยาธิ หรือ พยาธิต่างๆที่อยู่ในร่างกายเด็กเนี่ยก็เป็นเราเรียกว่าโรคตานเวลากินเข้าไปมันก็จะถ่ายเอาตัวตัวพยาธิออกนะครับเราเรียกว่าถ่ายตานสางนั่นเองนะครับ ยางสลัดไดนั้นส่วนที่เป็นพิษก็คือน้ำยางและต้น นะครับสารพิษที่พบนะสารที่เราพบว่ามันเป็นพิษก็คือยูโฟบินเตตาไซคลิกไดเทอร์ปีน นะครับและไตไซคลิกไดเทอร์ปีน เหล่านี้ก็เป็นในทางวิทยาศาสตร์ส่วนที่คนที่จะไปสอบก็คงไม่ต้องจำถึงขนาดว่าสารนั้นคืออะไรนะครับคงอันนี้จันให้ข้อมูลในทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมเท่านั้นเองก็คงไม่ต้องไปซีเรียสนะครับคงจะให้รู้ว่ายางสลัดไดนั้นมีฤทธิ์ในทางใดเท่านั้นเอง นี้ถ้าน้ำยางเองนะน้ำยางจากต้นสลัดไดเนี่ย นะถ้าโดนผิวหนังก็จะทำให้รู้สึกปวดแสบปวดร้อนอักเสบบวมพอง ถ้าเข้าตาก็อาจจะทำให้ตาบอดได้ นะเพราะฉะนั้นพวกยางต่างๆนี้ระวังอย่าให้เข้าตาเด็ดขาดนะครับ ส่วนต้นสลัดไดเราก็คงเห็นกันอันนี้เป็นต้นสลัดไดใช่ไหมเป็นหนามเราคงเห็นคนปลูกทั่วๆไป นะครับนี้ถ้าต้นสลัดไดถ้าแก่ๆมากๆอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะก็เกิดเชื้อราเข้าไปกินในเข้าไปในแก่นของเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสภาพเป็น ที่เรียกว่า กะลำพัก นะฮะเป็นต้นเป็นกะลำพักซึ่งได้จาก แก่นของสลัดไดนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวยาอันตรายอีกตัวหนึ่งก็คือลูกแสลงใจเราคงจะได้ยินลูกแสลงใจลูกกระจี้นะครับ ตัวนี้โกดกะกลิ้งนะนี่เป็นชื่อเดียวกันทั้งหมด ตัวนี้มีฤทธิ์ในทางเมาเบื่อนะครับ ฤทธิ์ในทางเมาเบื่อไม่ได้ฤทธิ์ไม่ได้มีฤทธิ์ทางถ่ายเหมือนกับสลอดตะตุ่มหรือสลัดได นะตัวนี้ถ้าตัวแสลงใจเนี่ยคำว่าแสลงใจก็คือมันไม่ถูกกับหัวใจ นะแสลงใจ นะครับหรือ โกดกะโกดกะกิ้งนะลูกกระจี้นะเราก็เรียกก็มีลักษณะเป็นเม็ดอ่าเป็นลูกของเขาเนี่ยเป็นลูกกลมๆแต่เวลาที่เอาเมล็ดออกมามันก็จะเป็นเม็ดแบนๆเหมือนลูกกระดุม <coughs> นะครับถ้ารับประทานมากนะครับรับประทานเข้าไปมากก็จะเกิดอาการชักกระตุก นะฮะคือมันไปกระตุ้นระบบประสาทนะส่วนกลางทำให้เกิดการกระตุกถึงตายได้ แต่ประโยชน์ของเขาแล้วเหรอถ้าเราใช้น้อยเหมาะสมตามสูตรโบราณก็มีฤทธิ์ในการบำรุงหัวใจนะครับบำรุงประสาท แล้วก็แก้โรคพยาธิผิวหนัง นะแก้ลมอันกระเพื่อมในกุทรก็หมายถึงลมที่อยู่ในอกนะ อยู่ในอกนั่นเองนะครับ นะเราก็เรียกว่ากดกะกิ้งลูกแสลงใจภาษาอังกฤษเรียกว่า Nux vomica นะฮะ nut nut Nux vomica ส่วนที่เป็นพิษคือเมล็ดซึ่งเรียกว่า button seed button ก็แปลว่ากระดุม นะ seed ก็คือเมล็ดที่เหมือนกระดุมหรือ dog seed หรือ dog button ในเมล็ดมีสารพิษอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า indole alkaloid ซึ่งเป็นสารที่เราคุ้นๆก็คือสติกนินสติกนินสารหนูเคยได้ยินไหมฮะสติกนิน brucine เจ้าสารสติกนินนี้เองที่มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง นะถ้าได้รับมากไปมันจะกระตุ้นทำให้เกิดการชักกระตุกแล้วก็เกิดการหัวใจเต้นอย่างแรงเร็วแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ นะผลของสารสติกนินก็มีผลทำให้หัวใจเต้นเร็วเหงื่อออก กล้ามเนื้อเกร็ง เกิดการกระตุกแล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการกลืนอาหารนั้นเกร็งตัวทำให้กลืนอาหารได้ลำบากหรือกลืนน้ำลำบาก แล้วก็มีผลทำให้ชักอย่างรุนแรง นะมีการชักอย่างรุนแรงการชักของระบบประสาทส่วนกลางนะผู้ป่วยจะมีลักษณะ เกร็งตัวแล้วก็โค้งไปข้างหน้าหรือแอ่นไปข้างหลังส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือจะแอ่นอ่าโทษทีครับแอ่นไปข้างหลังนะเกิดการคอแข็ง นะเขาเรียก Kernig sign positive หรือเราถ้าทางแผนปัจจุบัน Kernig sign ก็คืออาการเกร็งของกล้ามเนื้อลำตัวและกล้ามเนื้อคอคือจะแอ่นไปข้างหลังนะครับโดยที่ควบคุมไม่ได้ นะครับลักษณะเหมือนเอ่อเป็นการเกร็งและแอ่นไปข้างหลังเงยคอไปข้างหลังนั่นเอง และก็จะตายเนื่องจากการหยุดหายใจในที่สุด นะหยุดหายใจในที่สุด อาการเป็นพิษจะเกิดขึ้นภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังจากหลังจากรับประทานตัวสติกนินนี้เข้าไปเป็นสารที่มีพิษมาก ถ้ากินเพียง สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิกรัมก็ทำให้ตายได้ นะครับจำไว้นะกรดกากกิ้งนี้พิษร้ายแรงมาก นะฮะ ในทางแก้ทำไงครับถ้าคนได้รับสารพิษนี้ นะของไทยเรานะตามตำราไทยเราก็ใช้รางจืดนะครับเอารางจืดเนี่ยนะตำคั้นสัก สิบถึงสิบห้า ใบนะตำคั้นสดๆนะใบเพสลาดตำคั้นแล้วละลายกับน้ำเสาข้าวแล้วก็บีบคั้นเอาน้ำมารีบกรอกนะตัวรางจืดก็จะเข้าไปกำจัดพิษนี้ได้นะเราเป็นหมอยาเราก็ต้องรู้อันไหนพิษรู้วิธีแก้ด้วยอันนี้สำคัญนะครับก็อยากฝากพวกเราไป ฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะของกรดกักกิ้งลูกกระจี้หรือเม็ดอ่าหรือเจ้าลูกแสลงใจนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวยาที่เป็นอันตรายอีกตัวนี้ที่เราควรรู้จักคือฝิ่นนะนี่ก็คงจะสร้างปัญหาให้มากมายฝิ่นนะก็เป็นสารตั้งต้นนะที่ทำให้แปรสภาพเป็นสารเสพติดมากมายหลายชนิด สารฝิ่นหรือยางมันได้จากยางฝิ่น นะอันนี้เป็นฝิ่นเครือนะ เราคงได้ยินฝิ่นต้นฝิ่นต้นนั้นเป็นต้นไม้ที่ปลูกเป็นไม้ประดับที่เราเห็นทั่วๆไป เราเรียกเราบางคนก็เรียกมะละกอต้น อันนั้นฝิ่นตัวนั้นจะไม่มีไม่ไม่เป็นอันตรายและไม่เป็นยาเสพติด แต่ถ้าเป็นฝิ่นเครือนะที่ปลูกตามคงเห็นภาพนะที่ปลูกตามชาวเขาสมัยก่อนนี้นะครับแล้วดอกสวยงามอันนั้นเราเรียกฝิ่นเครือนะเป็นไม้ล้มลุกนะครับมีการแอบปลูกแอบปลูกกันแล้วก็ไปกรีดยางเอายางฝิ่นนั้นมามาสูบมาเสพต่างๆ แต่ยางฝิ่นนั้นทางโบราณเราก็ถือว่าเป็นยาที่มีประโยชน์ด้วย นะครับมีฤทธิ์แรงในทางเมาเบื่อก็คือไประงับประสาท นะไประงับประสาท ถ้ารับประทานมากนะก็จะทำให้ระงับประสาททำให้หมดสติอาจตายได้ ตรงกันข้ามกับแสลงใจแสลงใจได้ไปกระตุ้นแต่ตัวนี้ไปเบรกไปบล็อกนะนะระบบการหายใจระบบการทำงานของร่างกายจะต้องทำงานด้วยระบบประสาท ถ้าสารตัวนี้เข้าไปเบรกหรือไปบล็อกแล้วก็จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายนั้นทำงานไม่ได้ ส่วนสรรพคุณในทางยาก็แก้ปวดเมื่อยและแก้โรคบิด นะฮะก็คือคนที่มีอาการปวดตามร่างกายต่างๆพอได้สารฝิ่นเข้าไปก็จะลดบรรเทาปวดได้ เดี๋ยวนี้ก็สามารถสกัดเป็นมอร์ฟีนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยาในแผนปัจจุบันซึ่งใช้สำหรับคนที่ปวดมากๆโดยไม่มียาอื่นทดแทนนะพวกมะเร็งหรือโรคที่ปวดอย่างรุนแรงนะครับก็ใช้มอร์ฟีนซึ่งเป็นสารที่สกัดมาจากฝิ่นนั่นเอง หรือแก้โรคบิดนะมาก่อนนี้ที่เราในตัวยาเราเรียกว่าขี้คารูนะขี้คำว่าขี้คารูนี้ก็หมายถึงว่าขี้ยาฝิ่น ที่มาก่อนนี้เรามีการดูดฝิ่นกันมันก็จะสะสมอยู่ที่ตรงตรงรูบริเวณป้องก้องยาที่สูบนะครับเขาก็เอาส่วนนั้นมาทำยาสำหรับกรณีที่ท้องเสียแล้วแก้ปวดเมื่อยเราเรียกขี้คาคารูหรือขี้ยาฝิ่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะฝิ่นเครือนะฮะเป็นเป็นผลของเขาแล้วเขาก็กรีดนะเป็นรอยกรีดและยางนั้นก็เก็บยางมาสะสม นะอันนี้เป็นแห้งนะเป็นรอยกรีดกรีดกรีดแล้วให้ยางมันออกมานะครับ ตัวฝิ่นเองความเป็นพิษ จะมีอยู่ในน้ำยางนั่นเองที่กรีดจากผลที่ยังไม่สุกนะผลที่เราเห็นนั้นยังไม่สุกเต็มที่ซึ่งจะมีสารมอร์ฟีน มีโคดีอีน ทีบีน นะพาพาเวอรีนตัวนี้โดยเฉพาะมอร์ฟีน ซึ่งเป็นมีฤทธิ์ในการกดประสาทส่วนกลางนะกดประสาทส่วนกลาง ถ้าบริโภคเข้าไปหรือเสพเข้าไปก็จะทำให้ซึมเซาปากแห้ง กระหายน้ำ เหงื่อออกมาก คลื่นไส้อาเจียนท้องผูกและผลสุดท้ายก็ขาดออกซิเจน ชีพจรก็ค่อยๆเต้นช้าอุณหภูมิในร่างกายก็ลดลง และก็ตายอาจตายเนื่องจากหัวใจหยุดเต้น นะครับเพราะมันไปกดระบบประสาทส่วนกลางซึ่งเป็นศูนย์ที่ควบคุมระบบการหายใจและการเต้นของหัวใจ นะครับ มาดูต่อไปก็คือกัญชา ต้นกัญชานี้ก็เป็นยาเสพติด อย่างหนึ่ง กัญชาในสมัยโบราณนั้นนะเราก็ใช้ทางยาด้วยปกติกัญชาก็มีฤทธิ์แรงในทางเมาทำให้ประสาทหลอน นะรับประทานมากก็ทำให้เสียจริต เป็นบ้า นะสรรพคุณทางยาก็คือแก้ประสาทพิการและเจริญอาหาร นะบางคนกินกัญชาเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกกินอร่อยกินอะไรก็อร่อยนะครับ แล้วแก้ระบบประสาทพิการ นะฮะอันนี้ได้แต่มีฤทธิ์ทางเนาเบื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของต้นกัญชา ฮะใครก็ใครปลูกไม่ได้นะครับมีความผิด นะฮะ กัญชานั้นนะชื่อภาษาอังกฤษว่า Cannabis sativa Linn นะฮะ Cannabis sativa Linn อันนี้เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ นะก็มีสารเตตาไฮไฮโดรคาคานาบินอลนะเตตาไฮโดรคานาบินอล หรือ ที เอช ซี ชื่อย่อว่า ที เอช ซี สารนี้ก็มีฤทธิ์นะออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ทำให้เกิดอาการประสาทหลอนนะคนกินกัญชาไปก็เห็นมดตัวเท่าช้างอาจจะเห็นช้างตัวเท่ามดก็ได้ นะประสาทหลอนเห็นคนจะมาฆ่านะฮะประสาทหลอน มีอาการผิดปกติในการมองเห็นและการได้ยิน และก็ความจำเสื่อม ฤทธิ์นี้จะอยู่นาน สามถึงห้า ชั่วโมง หลังจากนั้นนะผู้เสพก็จะมีอาการซึม และรู้สึกหิว หัวใจเต้นเร็วม่านตาขยายคอแห้งกระหายน้ำ นะปัจจุบันต่างประเทศก็มีการเอากัญชานี้ไปใช้ในทางการแพทย์เช่นบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนหลังจากได้รับยารักษามะเร็ง แต่ก็ต้องอยู่ในระดับการควบคุมของแพทย์นั่นเองนะครับ Cannabis นะอันนี้อันนี้เป็นภาพที่ชัดขึ้น นะดูลักษณะใบนะฮะ ใบจะมีลักษณะเหมือนนิ้วมือแล้วก็เอ่อก็ใบจะเป็น เป็นใบที่แตกออกจากจุดเดียวกัน นะครับแล้วก็ลักษณะใบเป็นฟันเลื่อยเรียวๆยาวออกมาเป็นไม้ล้มลุกนะครับ ต่อไปตัวยาที่มีอันตรายอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ค่อนข้างหายากมากแต่โบราณก็มีได้มีการบันทึกไว้ ว่าที่เรียกชื่อต้นว่าพระขันชัยศรีพระขันชัยศรีซึ่งเราก็มีชื่อเรียกอีกอื่นว่าหนาวเดือนห้า หรือ หนาวเดือนห้าหรือฝนแสนหา นะฮะฝนแสนหาคิดถึงปกติเดือนห้าเนี่ยเป็นเดือนที่ร้อนแต่ถ้าได้บริโภคตัวนี้เกินกำหนดแล้ว จากร้อนๆจะเปลี่ยนเป็นหนาวทันทีนั่นก็คือเขาจะไปลดไข้ลดความร้อนอย่างเร็วนะครับ แล้วก็ฝนแสนหาก็หมายถึงว่าฝนตกมากๆในขณะที่ฝนตกตกเนี่ยมากๆเนี่ยก็อากาศก็จะเย็นมากนั่นก็คือมีลักษณะเหมือนกับการได้บริโภคพระขันชัยศรีเข้าไปนั่นเอง ฤทธิ์ของเขาก็คือฤทธิ์ในทางขับเหงื่อนั่นเอง นะการขับเหงื่อก็มีผลทำให้ตัวเย็น นะครับทำให้ร่างกายเย็นมาก <coughs> นี่ถ้ามันขับเหงื่อมากๆแน่นอนก็เหมือนเหมือนร่างกายกำลังจะอยู่ในสภาวะช็อกเสียเหงื่อมากๆปั๊บนะหัวใจก็อาจจะเต้นอ่อนลงอ่อนลง นะครับก็จะทำให้เสียชีวิตได้ ในทางกลับกันประโยชน์ของเขาก็ใช้แก้ไข้ นะดับพิษร้อนนะคนที่มีตัวร้อนจัดๆก็สามารถใช้ได้แต่ถามว่าปริมาณใช้แค่ไหนโบราณก็ยังไม่ได้มีการบอกใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ก็ก็ยังไม่เจอตำราฮะยังไม่เจอตำราที่ใช้แต่ก็ได้กล่าวถึงไว้ นั้นโดสหรือปริมาณที่ใช้ก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องเอ่อหาข้อมูลกันต่อไปนะครับ ปรอทปรอทคืออะไร นะปรอท ปรอทตัวนี้ก็มีฤทธิ์แรงในทางเมาเบื่อ ถ้ารับประทานมากเข้าไปก็ทำให้เกิดการเปื่อยผุพอง และก็เมาเบื่อเมา อาจถึงตายได้ปรอทนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ตามเครื่องวัดความดันนะปรอทที่อยู่ใน เทอร์โมมิเตอร์ต่างๆนะครับซึ่งก็มีอันตรายนะครับ สรรพคุณทางยาน่ะเหรอปรอทได้ใช้แก้มะเร็งคุดทะราด ถามว่าเราจะใช้อย่างไรปรอทนี้เราจะใช้อยู่ในรูปของเอ่อ สารที่เคลือบเป็นปรอทหรือสารที่เคลือบอยู่ใน เราก็ใช้มีวิธีการใช้ก็คือปรอทเนี่ยเวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้อยู่ในรูปของเป็นรูปของเหลวนะครับแต่เราจะเปลี่ยนสภาพจากของเหลวเป็นของแข็ง โดยใช้เงินนะหรือแท่งเงินแท่งทองแดงนะไปวางไว้ให้ปรอทมันไปเกาะมันจะเปลี่ยนสภาพเป็นจากของเหลวเป็นของแข็งแล้วเราก็จะใช้ตะไบนั้นขูดหรือคลางให้เป็นผงปรอทมาแล้วก็จะมาผสมในส่วนปริมาณที่น้อยมาก นะส่วนใหญ่ก็ใช้ในทางภายนอกด้วยซ้ำนะครับ แก้โรคเรื้อนโรคมะเร็งคุดทะราด รักษาโรคผิวหนังและบำรุงโลหิตต่างๆนะครับแต่ก็ต้องใช้ตามตำราด้วยนะครับ ปรอทหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า mercury นั้นมีสองรูปแบบก็คือรูปของธาตุปรอทและสารประกอบปรอท ตัวธาตุปรอทเองก็เลย เอช จี นั่นเองเป็นธาตุที่ระเหยง่ายที่อุณหภูมิห้อง จึงทำให้ปรอทเข้าสู่ร่างกายด้วยระบบทางเดินหายใจ นะครับเพราะจุดระเหยเขาต่ำมาก และก็สามารถดูดซึมได้ดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าขณะที่มันระเหยไปถ้าเราไปสูดแล้วเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูงมาก นั้นพิษของไอปรอทก็มีพิษต่อระบบประสาทส่วนกลาง ถ้าใครได้สูดสารปรอทเข้าไปก็จะทำให้กล้ามเนื้อ นะสั่น นะมีการ ให้สั่นกล้ามเนื้อ นะเป็นกล้ามเนื้อที่ที่กล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อลายเกิดอาการสั่นขึ้นมาได้ นะครับ นี่ระบบทางอื่นๆอาการทางระบบประสาทอื่นๆก็ได้แก่ นะครับอาจจะมีลักษณะ อันนี้ประหลอดนะครับ ก็คืออาจจะมีอาการระบบประสาทอื่นเช่นขี้อายนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวนปลายมือปลายเท้าเจ็บและชา อาจมีอาการปากอักเสบเหงือกอักเสบ น้ำลายมากผิดปกติ เบื่ออาหารน้ำหนักลดบางครั้งมีปอดอักเสบได้ นะครับอันนี้ก็เป็นอาการที่ผู้ที่ได้รับ สารประหลอดเข้าสู่ร่างกาย นั่นเอง สารประหลอดหรือสารประหลอดที่อยู่ในรูปของ เอ่อสารประกอบ นะฮะที่เราเรียก mercuric sulfide ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งมีสารประหลอดและก็ซัลเฟอร์หรือกำมะถันเป็นสารประกอบนั้น นะที่เราจะเจอก็พบในสมุนไพร หรือธาตุวัตถุที่เรียกว่าชาติก้อน นะชาติจอแสชาติผงหรือชาติหรคุณพวกนี้เป็นสารประกอบของประหลอดและกำมะถัน ที่เราเรียกว่า mercuric sulfide นั่นเองนะครับ สารประกอบนี้มีพิษต่อไตและทำให้ไตวายด้วยนะครับสารประกอบพวกนี้นั้นการใช้ธาตุวัตถุจะต้องใช้ในปริมาณที่กำหนดนะครับทำให้ทางเดินอาหารอักเสบ นะมีพิษต่อไตทำให้ทางเดินอาหารอักเสบด้วย นะครับ ตัวยาอันตรายต่อไปก็คือยางรักดำนะยางรักดำต้นเป็นเป็นต้นไม้นะครับ ยางรักดำก็มีฤทธิ์ในทางเมาเบื่อเหมือนกันและก็ทางถ่ายด้วย รับประทานมากก็ทำให้ถ่ายมากหมดกำลังถึงตายได้ นะครับแล้วสรรพคุณทางยาก็คือช่วยในการถ่ายน้ำเหลืองเสียอุจจาระธาตุถ่ายพยาธิถ่ายเสมหะ นะครับถ่ายพยาธิถ่ายเสมหะนั่นเอง อันนี้เป็นยางอันนี้ก็เป็นยางรักม่วงแต่จริงๆยางรักดำเราอาจจะเจอในต้นไม้ยืนต้นอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นไม้ยืนต้นนั้นก็ก็เป็นยาง โบราณเชื่อว่าเป็นยางรักดำแต่ตัวนี้เป็นเป็นยางรักอีกแบบหนึ่งซึ่งก็มีฤทธิ์ ในทางถ่ายเหมือนกัน นะฮะแต่จริงๆแล้วมีต้นไม้เป็นจะเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งซึ่งสมัยก่อนนี้คนที่จะ ทำเครื่อง หัตถกรรมเช่นการลงรักปิดทองนะก็ต้องไปเอายางของต้นรักดำที่อยู่ในป่าซึ่งไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ต่อไปสารอันตรายอย่างหนึ่งคือสารหนู นะสารหนูสารหนูมีฤทธิ์ในทางเมาเบื่อ นะครับรับประทานมากก็ชักกระตุกทำให้ตายได้เหมือนกัน แต่สรรพคุณของสารหนูก็คือแก้มะเร็งคุดทะราด นะโรคเรื้อนโรคผิวหนัง นะแก้ประดงน้ำเหลืองเสียแก้โรคผิวหนังและความบำรุงโลหิตด้วย นะครับสารหนู สารหนูและสารประกอบของสารหนู นะครับ สาร อ่ะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนต่อไปนะครับ